คุณผู้ชมฮะวันนี้วันพระใหญ่เราพูดถึงพระดีมีมหาศาลเลยแต่ว่าพระที่ทำให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนาก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะพระรูปนี้เป็นหลวงพี่ฮะไม่เน้นบิณฑบาตแต่เน้นควักฮะควักเงินปัจจัยของญาติโยมเอาไปซื้อยาเสพติดและที่สำคัญคุณนี่เขาพาเนี่ยวัยรุ่นมามั่วสุมในกุฏิเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ่ะหลวงพี่เข้าไปดู เหลืออีกไหมแหละหลวงพี่
ว่าครับ
นะ หมดแล้วบ่
ครับ
มีจักเม็ดครับ
เต็มเม็ดเดียว
ร้อยหนึ่งในเม็ดเดียว
ครับ เขาตัว
บำบัดบ่หรือว่าสิให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่เขาบำบัดครับ
อ่ายอมเข้าไปบำบัดนะฮะเพราะว่าหลวงพี่ที่เกาหัวแกรกๆเนี่ยตอนแรกก็คงงงว่าเอ๊ะฝ่ายปกครองเขาจะมาค้นอะไรนักหนานะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะฮะแหมรับรู้เรื่องนี้มาจากชาวบ้านที่เขาแจ้งเบาะแสมาก็เลยต้องบุกบุกค้นกุฏิของพระลูกวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าฮะที่ตำบลบ้านฝางก่อนจะคุมตัวพระสุภีอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ตรวจค้นในกุฏินะครับระหว่างตรวจค้นพระสุภีก็เกาหัวแกรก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 นะฮะอาจจะเครียดก็ได้อาจจะงงสงสัยนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ยอมรับเสียงอ่อยนะฮะซื้อยาบ้ามาเสพจริงแต่เสพไปแค่หนึ่งเม็ดตอนนี้ไม่เหลือยาบ้าในกุฏิแล้วบอกแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะจนพบสารสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
ค่ะ
พระท่านก็เลยสารภาพทีนี้ก็นำตัวไปไหนแล้วคุณสึกก่อนนะ
อา
อ่าสึกให้เป็น
อย่างแรกเลย ฆราวาสก่อน
ฆราวาสก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
นายอำเภอกระนวนนะฮะนายคเนศรเกตอินนะฮะนายอำเภอบอกว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนมาจำนวนมากเลยถึงพฤติกรรมของพระสุภีตอนนี้ไม่เป็นพระแล้วต้องเป็นทิศสุภีแล้วว่าไม่ทำกิจสงฆ์เลยไม่บิณฑบาตไม่ทำวัดฮะหากมีชาวบ้านมาทำบุญถวายปัจจัยเนี่ยมักจะควักปัจจัยเหล่านั้นไปซื้อยาบ้ามาเสพในกุฏิ
อ๋อ
อีกทั้งยังชักชวนวัยรุ่นละแวกใกล้เคียงอ้าวโยมโยมวัยรุ่นมา
อา
มาเสพมั่วสุมด้วยกันเลยนะฮะ
โอ๊ย
ทำให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนานะฮะสอบสวนเบื้องต้นสารภาพจับสึกนะฮะก็ต้องเอาผิดตามข้อกฎหมายต่อไปนะครับอ่ะแล้วก็ก่อนจะเอาผิดเนี่ยนะก็ต้องไปบำบัดรักษาตามที่อดีตพระสุภีเนี่ยเขาอยากจะไปบำบัดด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ